รถกระบะตอนเดียว Suzuki Carry ปี 2018 ครับ คันนี้เป็นอเนกประสงค์มาก ๆ เลยนะครับผม ราคาเพียงแค่ 238,000 บาทครับ ผ่อนเบา ๆ ขับฟรี 90 วัน สวัสดีทุกท่านครับ ผมเซลโยศรีสะเกษพงษ์นิเวศ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับรถสวยราคาถูกบายศิลานะครับวันนี้ผมพามาดูกับรถกระบะนะฮะที่อเนกประสงค์นะครับ จะเอาไปทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างมาก ๆ เลยนะครับ กับเจ้า Suzuki Carry นะครับเครื่อง 1,600 ซีซีคันนี้ด้วยกันนะครับผมเผื่อใครสนใจนะเอาไปทำค้าขายต่างๆนะครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันครับ ต้องบอกว่านะครับคันนี้นะฮะมาเดิมๆนะครับ แล้วก็แอบมีชุดแต่งเล็กน้อยมาให้ด้วยนะ กับกระบะนะฮะตอนเดียว Suzuki Carry นะครับผมปี 2018 คันนี้ไม่น้อยมากๆนะครับ เพียงแค่ 26,600 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ สวยและใหม่มากๆนะเป็นเรียกว่ารถกระบะอเนกประสงค์เลยก็ว่าได้เนาะนะครับเผื่อว่าท่านใดสนใจหาอยู่นะครับ เอาไปทำได้หลาย ๆ อย่างอะนะผมว่านะ โอเคเรามาดูด้วยกันนะครับกับเจ้า Carry Suzuki คันนี้นะครับนะ ก็มาดูด้วยกันเลย คันนี้เดิมๆเลยนะครับเดิมๆเลยนะ ไม่มีรอยสีรอยบุบอะไรต่างๆนะครับ สีเดิม ทุกอย่างเดิมนะฮะ นี่มีเสริมแหนบมาให้เรียบร้อยแล้วนะ มีเสริมแหนบนะมาให้เรียบร้อยนะครับ มาดูช่วงล่างกันรถแบบนี้ต้องดูช่วงล่างนะครับ ท่อนะฮะ แต่งนิดนึงนะครับผม นี่ก็เป็นรถเรียกว่ารถกระบะเนาะตอนเดียวอเนกประสงค์นะครับ ไปทำได้หลายๆอย่างมากเลยนะ บางคนก็เอาไปทำรถขายอาหารขายน้ำนะครับ หรือเอาไปบรรทุกของอะไรต่างๆ ได้เลยนะครับนะคันนี้นะครับเรามีการตรวจสอบคุณภาพนะครับรถยนต์มือสองคุณภาพ ตรวจสอบโดย GooInspection นะครับเนาะนี่บริษัทตรวจสอบ รถยนต์ใช้แล้วอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็เราได้มาตรฐานตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจอะไรยังไงก็สามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกับ Suzuki Carry นะครับหรือ GooInspection ตรงนี้ได้เลยนะครับมาดูภายในข้างในกันหน่อยดีกว่า นะคันนี้เป็นตัวธรรมดากระจกมือหมุนนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ ลาย นะสวยนะสวยมากๆนะครับ นี่ ยังเรียกว่าโอ้โหไมล์ 26,000อะครับผมใช้งานน้อย มากๆถึงน้อยที่สุดเลยนะครับคันนี้นะ แอร์เย็นเพลงเพราะครับรับรองได้เลยนะครับพวงมาลัยต่างๆเห็นไหมยังไม่มีรอยถลอกรอยเก่าเลยว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ คันเกียร์ต่างเข้าเกียร์สมบูรณ์นะครับ คันนี้อเนกประสงค์อะไรยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูด้วยกันนะครับนะก็คือฝาท้ายนะครับฝาข้างต่างๆของเขานะครับ เปิดได้นะเปิดได้นะครับ นี่ นี่เปิดฝา ต่างๆนะฝาท้ายต่างๆตรงนี้ เปิดออกมาได้เลยเห็นไหมฮะ นี่คือความอเนกประสงค์ของเขานะครับ นะไปบรรทุกเอาไปทำอะไรต่างๆนะครับได้สบายเลยกับ Suzuki Carry นะฮะ ชึบ นี่เห็นไหมฮะ ก็เรียกว่าราบเลยทีเดียวนะครับเห็นไหม นะทั้ง3ด้านนะครับก็สามารถที่จะ พับได้นะครับเอาขึ้นได้อะไรต่างๆได้นะครับ คันนี้โอเค เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถแล้วก็มาชมภายในต่างๆกันหน่อยนะครับ นะ ไหมครับสตาร์ทปุ๊บติดปั๊บนะครับเปิดแอร์ก่อนร้อนนะฮะแอร์ก็เป็นระบบ manual นะครับ manual นะครับ manual นะครับก็แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับไอ้ตรงนี้อ่ะผมว่าน่าจะเสียนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับซื้อกับผมนะได้รถดีๆใช้แน่นอนนะครับทุกอย่างต้องใช้ได้ปกตินะ เดี๋ยวเซลโยจัดให้นะครับไมล์ 26,699 กิโลเมตร ไมล์แท้นะครับไมล์แท้เลยนะฮะ สบายๆนะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ5 speed นะครับคันนี้นะ เกียร์ธรรมดา5 speed นะครับ 230,000อะฮะถูกมากๆนะครับ 230,000นี่ถูกมากๆเลย โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับนะเครื่องนี้ตัวคันนี้นะครับก็มีรอยแกะตรงนี้มานิดนึงนะครับแต่ว่าในส่วนอื่นก็ถือว่าเป็นปกตินะครับอาจจะมีแก้ไขในการทำอะไรบางอย่างบางสิ่งนะครับแต่เรื่องของอุบัติเหตุ 100% นะครับนี่ผมรับประกันเลยว่าไม่มีแน่นอนนะฮะส่วนเรื่องสีนะครับผมมี เรียกว่าอุปกรณ์นะครับที่ เช็คค่าสีได้นะครับว่ารถเนี่ยนะครับว่าเป็นยังไงนะอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเช็คค่าสีนะครับถ้าเกิน 300 400 นี่คือรถทำสีมานะครับคือค่าสีปกติเนี่ยจะอยู่ประมาณไม่เกิน 300-400 นะครับเรามาเช็คกันดูนะครับว่าคันนี้เนี่ยทำสีมาบ้างไหมเริ่มต้นกันตั้งแต่หน้ากระโปรงรถ นี่113นะครับถัดขึ้นมาอีกนะฮะถัดขึ้นมาอีก เป็นเครื่องมาตรฐานนะครับ129เห็นไหมฮะ นี่ข้างๆแล้วครับนี่102นะครับ <laughs> ก็ถือว่าเป็นรถที่สีเดิมโรงงานนะครับสีเดิมโรงงานมาลองแถวนี้บ้าง นี่67ใช่ไหม น้อยคืออะไรครับน้อยคือการพ่นสีนะครับน้อยนะครับคือกระบะเขาไม่ได้พ่นสีนะครับเหมือนกับพวกนี้นะที่อาจจะพ่นแลกเกอร์พ่นสีต่างๆนี่คือมาตรฐานของเราศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับเพราะงั้นไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหนนะครับก็สามารถซื้อรถ คุณภาพนะฮะดีๆอย่างนี้ได้เลยนะครับ นี่87นะครับนะไม่เกิน100เลยคันนี้นะครับก็นะเครื่องนี้นะครับก็ช่วยนะครับในการซื้อขายรถออนไลน์ในปัจจุบันได้เยอะขึ้นเลยทีเดียวนะครับหากท่านใดสนใจ Suzuki Carry นะครับรถ กรอนเดียวอเนกประสงค์คันนี้นะครับราคาถูกมากๆนะครับ 238,000 บาทบริการทำสัญญาหรือซื้อสดก็ส่งให้ถึงที่เลยทีเดียวนะครับผมยังไงก็ติดต่อผมได้เลยครับเซลโย 0614744451 หรือที่ Line RZ444 ครับยังไงฝากกดไลค์กับฝากกดติดตามด้วยนะครับไม่ว่าเพจผมนะเพจร้านนะครับรถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศช่องทาง YouTube นะช่องทางออนไลน์ต่างๆ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ กับรถสวยราคาถูกบายศิรานะครับพงษ์นิเวศกรุ๊ปครับ สวัสดีครับทุกท่าน